ครับผมสวัสดีครับผมครูเบิร์ตนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ก็อยากจะมาสอนให้เพื่อนๆนะครับเล่นเพลง I Believe นะครับสำหรับเพลง I Believe เนี่ยนะครับก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง My Sassy Girl นะครับก็อาจจะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ก็เก่าแล้วนะครับของเกาหลีนะฮะ สำหรับเพลง My Sassy Girl นี่นะครับที่ผมจะมาสอนในวันนี้จะเป็นในแนว Finger Style นะครับก็คือจะมีเมโลดี้ประกอบกับ Harmony นะครับก็คือคอร์ดผสมเมโลดี้นั่นเองก็คือเล่นบรรเลงนะครับก็เพลงนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะฮะแต่ผมก็อาจจะแบ่งสอนได้สักประมาณ 5-6 ตอน เพื่อจะให้ เพื่อนๆได้เล่นตามได้นะครับอย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโน้ตให้ดูนะครับตามข้างล่างตรงนี้นะครับจะมีโน้ตประกอบไปด้วยนะครับ สำหรับเพลงนี้นะฮะถ้าที่ผมดูนะฮะโครงสร้างของเพลงนี้ก็จะมีท่อน intro ใช่ไหมฮะ intro outro ท่อน verse ท่อน chorus ท่อน bridge นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เราสอนเป็นท่อน intro ก่อนละกันเพราะท่อน intro จะคล้ายๆกับท่อน outro นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นแบบเต็มๆให้ดูก่อนละกันที่จะสอนวันนี้นะครับ ครับผมก็กลับมาดูวิธีการเล่นเพลงนี้กันนะครับในท่อน intro สำหรับตอนแรกในวันนี้นะครับ ก็โน้ตก็จะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะฮะสำหรับช่องแรกห้องแรกนะฮะที่เราจะเรียนรู้กันนะครับก็เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเอ๊ะจะมีโน้ตเอ๊ะเราจะยากไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราอ่านโน้ตทุกวันทุกวันเดี๋ยวเราก็จะอ่านได้เหมือนเราอ่านหนังสือนะครับผม ครับก็สำหรับ การที่เล่นแนว Finger Style เนี่ยผมแนะนำว่าให้สาย 4 นี้นะครับเปลี่ยนเป็นสาย low G นะฮะเราจะได้โน้ตเพิ่มอีกถึง 5 ตัวนะครับ ทำให้เราสามารถเล่นได้กว้างมากขึ้นนะครับ ครับก็ลองเพื่อนๆก็อาจจะลองหาซื้อได้นะครับ น่าจะไม่ยากนะครับผมมาดูในห้องแรกก่อนละกันนะครับ ตอนแรกผมจะเล่นเนี่ยครับในโน้ตเขาบอกว่าให้เล่นโน้ตตัวโดนะครับกับโน้ตตัวมีนะฮะ โน้ตตัวโดก็คือตัวนี้ตัว C นะสายที่3นะครับ ตัวมีอันนี้ผมเล่นตัวตรงช่องที่ 7 สายที่1นะฮะ ครับตัวต่อไปตัว B นะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ช้าๆนะครับ C กับ C กับ E แล้วก็ตัว B แล้วก็สายเปล่า แล้วก็สาย2ช่องที่3ครับ แล้วก็มา จับนี้ อันนี้ก็จะเป็นเบสนะครับ เบสก็เป็นโน้ตตัว B นะครับ ตัวนี้นิ้วก้อยไปกดที่ช่องที่5สายที่1นะฮะ เป็นโน้ตตัว D นะครับ ตัวเร เล่นพร้อมกันนะครับ ครับ ต่อนะครับ ทีนี้ระวังพอมาจากนี้ แล้วก็มาเอานิ้วนางนะครับ นิ้วนางมาไว้ที่ สายที่4นะครับ ช่องที่7นะครับ สายที่4ช่องที่7ก็คือจะเป็นนะฮะ สาย4ช่องที่7แล้วก็สาย3ช่องที่6นิ้วชี้มาอยู่ที่สาย1ช่องที่5ก็จะ จบ ในห้องแรกนะฮะลองเล่นด้วยกันนะครับ จะเป็น ครับ ต่อเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ก็เราเล่นช่อง สายเบสนะครับ สาย4ช่องที่2เราใช้นิ้วกลางนะครับ แล้วก็ นิ้วก้อยมาอยู่ที่ สายที่1ช่องที่3ดีดพร้อมกัน ต่อมันจะต่อจากนี้ เสร็จแล้วเราก็พอนิ้วก้อยเราก็ ตัวนี้ นิ้วกลางค้างไว้เหมือนเดิมนะฮะแต่นิ้วนางมาแตะที่ช่องที่2สายที่1ตัวนี้เป็นสายเปล่า นะครับ เส้นที่2สายเปล่า ก็เป็น เอาตั้งแต่แรกนะครับ ถึงนี่นะครับ ทันนะครับเพื่อนๆ ไม่เร็วไปนะ ยังไงถ้าเร็วไปก็เขียนคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ต่อนะครับผม ต่อที่ช่องที่2เลยละห้องที่2เลยแล้วกันครับ ตัวนี้ตอนแรกเราสายเปล่า แล้วก็มาสายช่องที่2สายที่2นี่ผมใช้นิ้วนางนะครับ คือจะเล่นคอม ช้าๆอีกทีนะ สายเปล่า แล้วก็ เล่นช่องที่1สายที่2แล้วก็มาเถิบมาช่องที่2สายที่2แล้วก็พร้อมกับสายที่3นะครับช่องที่2อย่างนี้นะครับก็จะเป็น ต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเล่นกับต้นก่อน แล้ว ก็คือเอานิ้วก้อยลงมาแตะลงมาสายที่1ช่องที่2ตามนี้นะครับ ดูอีกทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายประโยคสุดท้ายเราเล่น เป็นฟอร์มคอร์ด G นะฮะแต่ว่าผมจะใช้ทาบเอา ทาบ3เส้น แล้วก็นิ้ว กลางนะครับมาแตะที่สายที่2ช่องที่3แล้วก็ดีดจะดีด เวลาดีดนะฮะ ดีดสายที่2กับสายที่4ดีดพร้อมกัน ก็คือดีดสาย4กับสาย2แล้วก็ เล่นสายที่3สายที่1เดี๋ยวร้องกับต้นนะจะได้รู้ว่าถึงตรงไหนแล้วนะ นี่นะฮะถึงตรงนี้ ครับทันนะครับผม ต่อเลยนะฮะ จับอย่างนี้นะครับทาบ2เส้นนี้นะฮะ ช่องที่3ทาบที่สายที่1กับสายที่2และนิ้วกลางนะครับมาอยู่ที่ช่องที่4สายที่3นะครับ ก็จะเป็น ไอ้ตรงตึงนี่เสียงตึงนี่เราเล่นสายจับแบบนี้ที่ผมบอกนะฮะ แต่ว่าเล่นสายที่3กับสายที่1สายที่3สาย1แล้วก็สายที่2นะฮะแต่จับนิ้วไม่เปลี่ยนเลยนะ ก็จะเป็นงี้ ทันนะครับผมต่อเลยนะครับ เราจับเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมแต่แค่เลื่อนมา ปึ้งปึ้งสองห้องนะครับ ก็จะเป็น2นิ้วนี้ก็จะทาบอยู่ที่ช่องที่5สายที่1กับสายที่2นะครับ นิ้วกลางนะครับมากดที่สายที่3ช่องที่6เป็นประมาณนี้แล้วก็เล่นที่สายที่3กับสายที่1นะครับ ลองรวมดูนะ นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เอานิ้วนางนะฮะ มาแตะที่ช่องที่7สายที่3แตะตรงนี้นะก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะแล้วเราก็จะกลับไปเล่น คล้ายๆของเดิมกดอย่างนี้ นะเป็นคอร์ด G แต่ว่าจะใช้ทาบ3เส้นเลยแล้วนิ้วกลางอย่างนี้แต่ทีนี้เราจะเล่น สายที่4กับสายที่1พร้อมกัน ครับสังเกตนะฮะว่าจะคล้ายๆกับตอนแรกแต่จะไม่ใช่นะครั้งแรกเราเล่นสายที่2กับสายที่4นะนี่เล่นสายที่1กับสายที่4แต่ว่านอกนั้นจะคล้ายๆกันหมดเลยก็จะเป็น ครับอันนี้ก็จะจบ intro นะครับในตอนที่1วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็นเข้าท่อน verse แล้วนะครับยังไงก็ลองติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วมาสอนอย่างง่ายๆอย่างละเอียดนะครับให้เพื่อนๆถ้าเกิดสอนเร็วไปนี่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับที่ เว็บ Facebook นะครับของ Ukulele นะครับก็จะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ
I believe.